มหามังคลชาดก ว่าด้วยมงคล พระไตรปิฎก อรรถกถามหามังคลชาดก พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภมหามงคลสูตร จึงตรัสเรื่องนี้ มีคำเริ่มต้นว่า กิสสนโลดังนี้ ความพิสดารว่า ในพระนครราชคฤห์ บุรุษผู้หนึ่ง อยู่ท่ามกลางมหาชนที่ประชุมกันณเรือนรับแขก พูดขึ้นว่า วันนี้มงคลกิริยา จะมีแก่เราดังนี้ แล้วลุกขึ้นเดินไป ด้วยกรณียกิจอย่างหนึ่ง บุรุษอีกคนหนึ่ง ได้ฟังบุรุษนั้นแล้วกล่าวว่า บุรุษนี้กล่าวว่ามงคล แล้วก็ไปเสีย อะไรหนอที่ชื่อว่ามงคล บุรุษอีกคนหนึ่ง นอกจากสองคนที่กล่าวแล้ว กล่าวว่าการเห็นรูปเป็นมงคลอย่างยิ่ง ความจริงบางคน ลุกขึ้นแต่เช้าทีเดียว ได้เห็นโคเผือกก็ดี หญิงมีครรภ์นอนอยู่ก็ดี ปลาตะเพียนก็ดี หม้อเต็มด้วยน้ำก็ดี เนยข้นก็ดี เนยใสก็ดี ผ้าใหม่ก็ดี ข้าวปายาสก็ดี การเห็นอย่างนี้ชื่อว่าเป็นมงคล นอกจากนี้ ไม่ชื่อว่าเป็นมงคล คนบางพวก ก็พากันยินดีถ้อยคำ ที่คนนั้นพูดว่า พูดถูก อีกคนหนึ่งคัดค้านว่า นั่นไม่ใช่มงคล การสดับฟังชื่อว่าเป็นมงคล คนบางคน ได้ฟังคำคนกล่าวว่า สมบูรณ์ เจริญสบาย บริโภค เคี้ยวกินดังนี้ว่า การได้ฟังอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นมงคล นอกจากนั้น ไม่ชื่อว่าเป็นมงคล คนบางพวกก็พากันยินดี ถ้อยคำนี้ ผู้นั้นพูดว่า พูดถูก อีกคนหนึ่งคัดค้านว่า นั่นไม่ใช่มงคล การจับต้อง ชื่อว่าเป็นมงคล ความจริงคนบางคน ลุกขึ้นแต่เช้าทีเดียว ได้จับต้องแผ่นดิน หรือหญ้าเขียวๆ โคมัยสด ผ้าที่สะอาด ปลาตะเพียน ทอง เงิน หรือโภชนะ การจับต้องอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นมงคล นอกจากนี้ ไม่ชื่อว่าเป็นมงคล คนบางพวกก็พากันยินดีถ้อยคำ ที่ผู้นั้นพูดว่า พูดถูก คนทั้งหลาย ได้มีความเห็นแตกต่างกัน เป็นสามจำพวก สามอย่างนี้ คือพวกทิฏฐิมังคลิกะ พวกสุตตมังคลิกะ และพวกมุตตมังคลิกะ ต่างไม่อาจมีความเห็นร่วมกันได้ เทวดาทั้งหลาย ตั้งต้นแต่ภุมมเทวดา ตลอดถึงพรหมโลก ก็ไม่รู้ถ่องแท้ว่า สิ่งใดนี้เป็นมงคล ท้าวสักกะทรงพระดำริว่า ในโลกพร้อมทั้งเทวโลก ผู้อื่นนอกจากพระผู้มีพระภาค ชื่อว่า สามารถที่จะกล่าวแก้มงคล ปัญหานี้ได้ ไม่มี เราจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทูลถามปัญหานี้ ครั้นถึงเวลาราตรี ท้าวเธอ จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วประคองอัญชลี ทูลถามปัญหา ด้วยคาถาว่า พหูเทวามนัสสาจะ ดังนี้เป็นต้น ลำดับนั้น พระศาสดา ตรัสมหามงคล38ประการ ด้วยคาถา12คาถา แก่ท้าวสักกะ เมื่อมงคลสูตรจบลงเทวดาประมาณแสนโกฏได้บรรลุพระอรหันต์ เป็นพระโสดาบันเป็นต้น นับไม่ถ้วน ท้าวสักกะ ทรงสดับมงคลแล้ว เสด็จไปวิมานของพระองค์ เมื่อพระศาสดาตรัสมงคลแล้ว มนุษย์พร้อมกับเทวดา ก็พากันยินดีว่าตรัสถูก ครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลายประชุมกัน สรรเสริญพระคุณของพระศาสดา ในธรรมสภาว่า อาวุโสทั้งหลาย พระศาสดา ทรงแก้มงคลปัญหาซึ่งพ้นวิสัยของผู้อื่น ตัดความรำคาญใจ ของมนุษย์และเทวดาเสียได้ ดุจยังดวงจันทร์ให้ตั้งขึ้น ในท้องฟ้าฉะนั้น อาวุโสทั้งหลาย พระตถาคต ทรงมีพระปัญญามากถึงเพียงนี้ พระศาสดา เสด็จมาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ พวกเธอนั่งสนทนากัน ถึงเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้น กราบทูลให้ทรงทราบแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การแก้มงคลปัญหาของเรา ผู้บรรลุสัมโพธิญาณแล้วในบัดนี้ ไม่น่าอัศจรรย์ เรานั้น เมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์ ประพฤติจริยธรรมอยู่ ได้กล่าวแก้มงคลปัญหา ตัดความสงสัยของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายเสียได้ ดังนี้ แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ ได้อุบัติในตระกูลพราหมณ์ ผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ ในนิคมตำบลหนึ่ง มารดาบิดา ได้ตั้งชื่อให้ว่า ลักขิตกุมาร ลักขิตกุมารนั้น ครั้นเจริญวัยแล้ว เรียนศิลปะที่เมืองตักกศิลา สำเร็จแล้ว มีภรรยา เมื่อมารดาบิดาล่วงลับไป จึงตัวตาทรัพย์สมบัติ แล้วเกิดความสังเวชใจ ให้ทานเป็นการใหญ่ ละกามเสีย บวชในดินแดนหิมพานต์ ยังฌานและอภิญญาให้เกิด มีเผือกมันและผลไม้ในป่า เป็นอาหาร อยู่ณประเทศแห่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ ได้มีอันเตวาสิกมา เป็นบริวารมากขึ้น โดยลำดับถึง500 คน อยู่มาวันหนึ่ง ดาบสเหล่านั้น เข้าไปหาพระโพธิสัตว์ นมัสการแล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ สมัยเมื่อเป็นฤดูฝน ข้าพระเจ้าทั้งหลาย จักลงจากหิมวันตประเทศ จารึกไปตามชนบทเพื่อเสพรสเค็มและรสเปรี้ยว ด้วยอาการอย่างนี้ ร่างกายของพวกข้าพเจ้า จักแข็งแรง ทั้งจักเป็นการพักแข้งด้วย เมื่อพระโพธิสัตว์กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น พวกท่านจงไปเถิด เราจักอยู่ที่นี่แหละ ดาบสเหล่านั้น จึงนมัสการพระโพธิสัตว์ แล้วลงจากดินแดนหิมพานต์ จารึกไปถึงพระนครพาราณสี อยู่ในพระราชอุทยาน สักการะและความนับถือ ได้มีแก่ดาบสเหล่านั้นเป็นอันมาก ภายหลังวันหนึ่ง มหาชนประชุมกันที่เรือนรับแขกในพระนครพาราณสี ตั้งมงคลปัญหาขึ้น ข้อความทั้งหมด พึงทราบตามในแห่งเรื่อง ในปัจจุบันนั่นแหละ ก็ในคราวนั้น มหาชนไม่เห็นผู้มีความสามารถ จะแก้มงคลปัญหา ตัดความสงสัยของพวกมนุษย์ได้ จึงพากันไปพระราชอุทยาน ถามมงคลปัญหา กับหมู่ฤาษี ฤาษีทั้งหลาย จึงปรึกษากับพระราชาว่า มหาบพิตร อาตมาทั้งหลาย ไม่อาจแก้มงคลปัญหานี้ได้ แต่อาจารย์ของพวกอาตมา ชื่อว่าลักขิตาดาบสเป็นผู้มีปัญญามาก อยู่ณดินแดนหิมพานต์ ท่านจะแก้มงคลปัญหานี้ อย่างจับใจของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระราชาตรัสว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ชื่อว่าดินแดนหิมพานต์ ไกลและไปยาก พวกข้าพเจ้า ไม่อาจไปที่นั้นได้ ถ้าจะให้ดีแล้ว พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายนี้แหละ จงไปสำนักอาจารย์ ถามปัญหาแล้ว เรียนจำไว้กลับมาบอกแก่พวกข้าพเจ้า พระราชา และชนบทที่จาริกไป จึงกราบเรียนอุบัติเหตุแห่งทิฏฐิมงคลเป็นต้นนั้น ตั้งแต่นั้นมา แล้วประกาศความที่พระราชาอาราธนา และตนอยากจะรู้ปัญหา จึงมาหาอาจารย์วิงวอนว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอโอกาส ขอท่านจงกล่าวมงคลปัญหา ทำให้แจ่มแจ้ง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด ลำดับนั้น ดาบสอันเตวาสิกผู้ใหญ่ เมื่อจะถามอาจารย์ จึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่า นรชนรู้วิชาอะไรก็ดี รู้สุตตะทั้งหลายอะไรก็ดี กระซิบถามกันว่า อะไรเป็นมงคล ในเวลาปรารถนามงคล นรชนนั้นจะทำอย่างไร จึงจะเป็นผู้อันความสวัสดีคุ้มครองแล้ว ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ครั้นอันเตวาสิกผู้ใหญ่ ถามมงคลปัญหาอย่างนี้แล้ว พระมหาสัตว์ เมื่อจะตัดความสงสัยของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย แสดงมงคลด้วยพุทธลีลาว่า นี้ด้วยเป็นมงคล แล้วจึงกล่าวคาถาที่สองว่า เทวดาและพรหมทั้งปวง ทีฆชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย อันบุคคลใด อ่อนน้อมอยู่เป็นนิจด้วยเมตตา บัณฑิตทั้งหลายกล่าวเมตตาของบุคคลนั้นแหลว่า เป็นสวัสดิมงคล ในสัตว์ทั้งหลาย พระมหาสัตว์ ครั้นแสดงมงคลที่หนึ่งดังนี้แล้ว เมื่อจะแสดงมงคลที่สองเป็นต้น จึงกล่าวคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า ผู้ใดประพฤติถ่อมตน แก่สัตว์โลกทั้งปวง แก่หญิงและชาย พร้อมทั้งเด็ก เป็นผู้อดทนต่อถ้อยคำอันชั่วร้าย ไม่กล่าวลำเลิกถึงเรื่องเก่าๆ บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวคำอดกลั้นของผู้นั้นว่า เป็นสวัสดิมงคล ผู้ใดเป็นผู้มีปัญญาก็ดี มีความรู้ปลุกโปง ในเมื่อเหตุเกิดขึ้น ไม่ดูหมิ่นมิตรสหายทั้งหลาย ด้วยศิลปะ สกุล และด้วยชาติ บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวการไม่ดูหมิ่นสหาย ของผู้นั้นว่า เป็นสวัสดิมงคลในสหายทั้งหลาย สัตบุรุษทั้งหลาย เป็นผู้ชอบพอคุ้นเคยกัน เป็นมิตรแท้ของผู้ใด ผู้มีคำพูดมั่นคง อันหนึ่ง ผู้ใดเป็นผู้ไม่ประทุษร้ายมิตร แบ่งปันทรัพย์ของตน ให้แก่มิตร บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวกับการได้ประโยชน์ เพราะอาศัยมิตร และการแบ่งปันของผู้นั้นว่า เป็นสวัสดิมงคล ในมิตรทั้งหลาย ภรรยาของผู้ใดมีวัยเสมอกัน อยู่ร่วมกันด้วยความปองดอง ประพฤติตามใจกัน เป็นคนใคร่ธรรม ไม่เป็นหญิงหมัน มีศีลโดยสมควรแก่สกุล รู้จักปรนนิบัติสามี บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวคุณความดี ในภรรยาของผู้นั้นว่า เป็นสวัสดิมงคล ในภรรยาทั้งหลาย พระราชา ผู้เป็นเจ้าชีวิต ทรงพระอิสริยยศ ทรงทราบความสะอาด และความขยันหมั่นเพียร ของราชเวกะคนใด และทรงทราบราชเวกะคนใด ว่ามีความจงรักภักดี ต่อพระองค์ บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวคุณความดีของราชเวกะนั้นๆว่า เป็นสวัสดิมงคล ในพระราชาทั้งหลาย บุคคลใดมีศรัทธา ให้ข้าวน้ำ ดอกไม้ของหอม และเครื่องลูบไล้ มีจิตเลื่อมใสบันเทิงใจ บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวคุณข้อนั้นของบุคคลนั้นแลว่า เป็นสวัสดิมงคล ในสวรรค์ทั้งหลาย สัตบุรุษทั้งหลาย ผู้รู้แจ้งด้วยญาณ ยินดีแล้วในสัมมาปฏิบัติ เป็นผู้หูสูตร แสวงหาคุณเป็นผู้มีศีล ยังบุคคลใดให้บริสุทธิ์ด้วยอริยธรรม บัณฑิตทั้งหลายยกย่องความดี ของสัตบุรุษนั้นว่า เป็นสวัสดิมงคล ในท่ามกลางพระอรหันต์ พระมหาสัตว์ ถือเอายอดแห่งเทศนา ด้วยพระอรหันต์ แสดงมงคล8ด้วยคาถา8คาถาอย่างนี้แล้ว เมื่อจะสรรเสริญมงคลเหล่านั้น จึงกล่าวคาถาสุดท้ายว่า ความสวัสดีเหล่านี้แหล ผู้รู้สรรเสริญแล้ว มีสุขเป็นผลกำไรในโลก นรชนผู้มีปัญญา พึงเสพความสวัสดีเหล่านั้น ไว้ในโลกนี้ ก็ในมงคลมีประเภท คือทิฏฐมงคล สุตตมงคล และมุตตมงคล มงคลสักนิดหนึ่งที่จะเป็นมงคลจริงๆ ไม่มีเลย พระฤาษีทั้งหลาย สดับมงคลเหล่านั้นแล้ว พอล่วงไป 7-8 วัน ก็พากันลาอาจารย์ ไปในพระราชอุทยานนั้น พระราชา เสด็จไปสำนักพระฤาษีเหล่านั้น แล้วถามปัญหา พระฤาษีทั้งหลาย ได้กล่าวแก้มงคลปัญหาตามทำนองที่อาจารย์บอกมา แด่พระราชา แล้วมาดินแดนหิมพานต์ ตั้งแต่นั้นมา มงคลได้ปรากฏในโลก ผู้ที่ประพฤติในมงคลทั้งหลาย ตายไปได้เกิดในสวรรค์ พระโพธิสัตว์เจริญพรหมวิหารสี่ พาหมู่ฤาษีไปเกิดในพรหมโลก พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่เรากล่าวแก้มงคลปัญหา แม้ในกาลก่อน เราก็กล่าวแก้มงคลปัญหามาแล้ว ดังนี้ แล้วทรงประชุมชาดกว่า หมู่ฤาษีในครั้งนั้น ได้มาเป็น พุทธบริษัทในบัดนี้ อันเทวาสิกผู้ใหญ่ ผู้ถามมงคลปัญหาในครั้งนั้น ได้มาเป็น พระสารีบุตรในบัดนี้ ส่วนอาจารย์ในครั้งนั้น ได้มาเป็น เราตถาคต ฉะนี้แล